อ่านผ่านทั้งคำตอบถึงอนาคตการเมืองที่ยังไม่ยอมพูดชัดฟันธงและภาษากายของนายกลุงตู่เมื่อวานที่ออกอาการหงุดหงิดองค์ลุงฉุนลงเมื่อถูกนักข่าวกระตุกต่อมไล่บี้จี้ถามถึงความชัดเจนทางการเมืองจะไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติที่แรมโบ้อีสานเคยบอกเป็นพรรคลุงตู่ที่มีคนรอคำตอบชัดๆทั้งบรรดาแกนนำคนในรวมไทยสร้างชาติทั้งนักการเมืองสสหลายพรรคที่เคยรับปากว่าจะตามมาร่วมพรรคและทั้งกลุ่มการเมืองต่างๆที่รอจนไม่รอไม่นับรวมพี่ใหญ่ป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ไม่รอแถมย้ำหลายรอบลุงตู่ไปแล้วและที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐแค่พรรคเป็นผู้เสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะหลายคนกลัวไม่ทันเตรียมเลือกตั้งกับการลงพื้นที่บอกกับชาวบ้านหรือเครือข่ายหัวคะแนนในพื้นที่ในจังหวะลุงตู่กำลังแจงเรื่องสภาล่มไม่เกี่ยวกับตัวเองที่เป็นนายกอยู่ฝ่ายบริหารเป็นเรื่องของนักการเมืองสสฝ่ายนิติบัญญัติที่จะมีสำนึกในหน้าที่โดยหลายคนทั้งฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเดียวกันตีความอารมณ์และคำตอบของลุงตู่เมื่อวานไปคนละทิศคนละทางโดยเฉพาะที่บอกว่าเมื่อถึงเวลานั้นจะได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็ดีใจถ้าไม่ได้ก็เสียใจก่อนออกตัวว่าไม่ใช่เสียใจเพราะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นอย่าถามกันบ่อยนักใครจะไปใครจะมาใครจะลาออกใครจะไปอยู่พรรคไหนก็เรื่องของเขาเมื่อนักข่าวถามแล้วเรื่องของนายกว่าอย่างไรลุงตู่ย้อนถามอย่างมีอารมณ์ว่าแล้วอะไรอีกล่ะเมื่อถามว่ากระแสข่าวที่จะไปสังกัดพรรคใหม่บิ๊กตู่ตอบเสียงดังว่าก็อยู่กันถึงวันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยหรือไงเมื่อถามย้ำว่าอยากฟังจากปากของนายกเองลุงตู่บอกให้คิดเอาเองบ้างทุกทีคิดเอาเองเขียนเอาเองยังคิดได้เมื่อถามว่าเรื่องนี้สำคัญจะให้สื่อคิดเอาเองไม่ได้ลุงตู่ตอบว่าถึงเวลาจะพูดเองเมื่อถามว่าแล้วเวลานั้นคือเวลาไหนลุงตู่ไม่ตอบเมื่อถามย้ำว่าแสดงว่าเป็นไปตามที่เป็นข่าวใช่หรือไม่ลุงตู่ก็ไม่ตอบก่อนจะเดินออกจากโพเดียมขึ้นรถไปทันทีเรียกว่าเป็นอีกครั้งที่เห็นลุงตู่กลับมามีอารมณ์เมื่อตอบคำถามนักข่าวในจังหวะที่ลุงตู่ถูกจับตาจากทุกฝ่ายในการจะพูดถึงอนาคตการเมืองตัวเองที่ชัดเจนกับรวมไทยสร้างชาติที่มีความเคลื่อนไหวมากมายการเมืองในห้วงที่ลุงตู่ไปเบลเยียมโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวตลาดนัดสสที่คึกคักจากกระแสพลังดูดที่ปรากฏชัดเมื่อวานซืนกับการลาออกของสสล็อตใหญ่เพื่อไปเข้าพรรคหนูภูมิใจไทยที่ก่อแรงกระเพื่อมมาก่อนหน้าทั้งโพนายกหนู และโพยหลุดรายชื่อ 37 สส ที่ถูกมองเป็นการล็อกคอและการกดดันไปสู่การยุบสภาที่ยังไม่นับรวมการเคลื่อนไหวก่อนหน้าของพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่การนำเข้าบิ๊กเนมทั้งลุงมิ่ง มิ่งขวัญแสงสุวรรณมาจนถึงนิพิษและอันวาซาและจนมีการเปรียบระหว่างพรรคพี่และพรรคน้องที่กลายเป็นข้อสรุปช่วงต้นสัปดาห์ว่าสาเหตุที่กลุ่มการเมืองพลังประชารัฐที่เคยมีข่าวจะตามน้องไปเปลี่ยนใจยังอยู่กับพี่และเหตุที่นักการเมืองสสหลายพรรคที่มีข่าวจะไหลเข้ารวมไทยสร้างชาติเปลี่ยนใจไหลไปตามแรงดูดพรรคหนูที่ประกาศเป็นพรรคใหญ่พร้อมเป็นนายกหนูเพราะอาการยึกยักลังเลของลุงตู่ที่ดึงเชงไม่บอกชัดถึงอนาคตการเมืองที่จะทำให้มั่นใจกับพรรคน้องที่เงียบกริบเพราะต้องรอลุงตู่ได้โดยเฉพาะเมื่อมีกระแสความกังวลกับการนับไปนับมาอย่างสุ่มเสี่ยงกับด่านแรกคือต้องมีสสให้ได้ 25 คนหรือ 5% เพื่อสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกได้ไม่นับรวมที่ทางว่าแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันรวมถึงพลังประชารัฐของพี่ใหญ่ต่างมาในทิศทางเสนอแคนดิเดตนายกของตัวเองที่ไม่แปลกว่าในจังหวะเดียวกันเมื่อวานภายหลังลุงตู่แถลงที่บน.6 ถัดมาจะมีข่าวปล่อยออกมากระจายไปทุกสื่อเป็นรายงานข่าวถึงการประชุมที่ห้องอาคารแถวซอยอารีใกล้ที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติระหว่าง 40 สสจากประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเพื่อไทยและก้าวไกลที่เคยมีข่าวจะย้ายมาอยู่รวมไทยสร้างชาติร่วมทานข้าวกับลุงตู่ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมเพื่อยืนยันสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้าแถมมีรายงานด้วยว่านายกลุงตู่เตรียมแต่งตั้งบิ๊กตุ๋ยพีรพันธ์เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ในทางการเมืองเคยมีการเรียกฉายาตำแหน่งนี้ว่านายกน้อยที่ใช้ประสานงานระหว่างนายกกับพรรคการเมืองแทนดิสทัศน์โหตรกิจเพื่อเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งโดยจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันที่ 20 ธันวาคมโดยในรายงานข่าวบอกว่านายดิษทัศน์ได้เริ่มเก็บข้าวของที่ห้องทำงานแล้วที่ก็บังเอิญสอดรับกับข่าววันนี้ที่มีหนังสือลาออกจากเลขานายกของดิษทัศน์และรวมถึงหนังสือแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่ลงนามโดยลุงตู่ที่สำทับซ้ำจากอาจารย์วิษณุว่าการเตรียมนำชื่อบิ๊กตุ๋ยเข้าครม.ตั้งเป็นเลขานายกทำได้ในอดีตนายกหลายคนก็ตั้งคนในพรรคมาเป็นเลขานายกและรวมไทยสร้างชาติยังไม่มีสสสักคนจึงไม่มีปัญหาข้อกฎหมายระเบียบที่ความเคลื่อนไหวอันสอดคล้องจังหวะดังกล่าวถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการเติมความมั่นใจให้ทั้งลุงตู่และผู้คนในรวมไทยสร้างชาติในการเคลื่อนไหวการเมืองในจังหวะที่คู่แข่งรวมถึงพรรคพี่แซงไปไกลแล้ว